ซื้อมาสองตัว พี่สาวบอกพี่หนึ่งหลังบ้านใช่ไหม พี่หนึ่งเลยรีบมาเลย พี่หนึ่งนี่อันนี้ลาบลาบไม่เผ็ดนะ อันนี้หนูทำให้พ่อจ๋า หนูจะกินตำมะม่วง ตำมะม่วงของหนูเผ็ด เผ็ดนะ สามเม็ดแต่ว่าหนูใส่มะม่วงแค่ครึ่งลูก เมื่อวานหนูตำหนึ่งลูก วันนี้ตำครึ่งลูก มันเยอะไป อร่อยมาก แล้วก็มีหน่อไม้ มีหน่อไม้ หน่อไม้จิ้ม จิ้มพริกป่นหนูชอบจิ้มพริกป่นหน่อไม้ต้ม อุ๊ยขอบคุณครับ คุณพี่ที่น่ารัก ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ชอบสังเกตสังเกตจริงๆ โกโก้ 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 จ๊ะเอ๋ อุ้ยลุงหนึ่งมาโกโก้อยู่มุดใต้โต๊ะเลยโอ้ยพี่หนุ่มพี่หนุ่มลงแล้วเหรอ เดี๋ยวเครื่องหนูอยู่บ้านพี่หนุ่ม เดี๋ยวไปเอาเครื่องก่อน มันเด้งไปละ เดี๋ยวไปเปิดไว้ พอพี่หนุ่มลงแล้วมันเด้งไปนู่น มันเด้งไปบ้านบ่าวสุดละ ไม่เป็นไรหนูจอดไว้นู่นแหละ มันเด้งไปบ้านน้องละ จอดไว้นั่นแหละ ลงไม่เรียกเลย หนูเปิดเสียงไว้อยู่นะเมื่อกี้ <laughs> ขอบคุณครับ อีกสองนาทีนะ แม่จ๋าจะลงไลฟ์แม่จ๋าไลฟ์แค่สิบนาทีนะ ไลฟ์อ้างเพื่อนๆนิดนึง แม่ใบสวัสดีหนุ่มชาวสวนนะคะ ขอบคุณแม่ทองใบจ้า ขอบคุณพี่หนุ่มชาวสวน ขอบคุณพี่หนึ่งสองสามสี่ห้า ขอบคุณพี่สาววะขอบคุณน้องชายโจ อันนี้หนูแต่ว่าหนูกินหมดละหนูอ้างแม่ก็ไม่ดีใช่ไหมแต่หนูกินหมดละเหลือชิ้นเดียวแม่ อันนี้เป็นบ้าบิ่นบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน เหลือชิ้นเดียว กินต่อ <laughs> อ้างอีกแล้วขออ้างหน่อย อร่อย บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนแต่ว่าปลาโกสามตัวหนูกินเหลือหนึ่งตัว หนูกินสองตัว กาแฟพี่หนึ่งจ่ายค่ากาแฟ เนี่ยเหลือครึ่งแก้วนะ แบ่งไว้ให้ครึ่งหนึ่งนะเนี่ย <laughs> แบ่งไว้ให้ครึ่งหนึ่ง แบ่งกัน หืมแม่ไปแบบหืม <laughs> อร่อยมากแม่ อืมแบบว่าไม่ได้โกหกเนี่ยมันอร่อยจริงๆเหลือแค่นี้ <laughs> หนูกินคนเดียวเลยกล่องหนึ่ง <laughs> อันนี้ให้พี่หนึ่งนะ <laughs> พี่หนึ่งชอบแซว สิบนาทีแล้วแม่แล้วหนูจะอัดไฮไลท์หนูไม่มีวิดีโอหนูอัดไฮไลท์